ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับและ
ได้ เริ่มได้ ได้
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ก็
ที่เข้ามาร่วม เป็น ภาคีเชียงใหม่ปฏิรูปการศึกษาครับ พอดีผมนะครับได้รับมอบหมายให้มาช่วยดูเรื่อง คือ โดยรวมนะครับ เรื่องหลัก เนื้อหาของการปฏิรูปเชียงใหม่เนี่ยมีสามกลุ่มใหญ่ๆนะครับ เท่าที่ได้ประมวลจากการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ไปทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับ อันแรกเนี่ยคือเรื่องอัตลักษณ์นะครับ และก็ความเป็นเชียงใหม่นะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นเรื่องการเรียนรู้เรื่องปัจจุบันและโลก สมัยใหม่ นะ แล้วก็กลุ่มที่สามคือการศึกษาเพื่อการมีงานทำนะครับ ทีนี้ในส่วนของผมเองเนี่ยนะครับ รับรับในเรื่องเอ่อ เรื่องจิตสำนึกความเป็นคนเชียงใหม่นะครับ
ผม
อันนี้ก็
น่าจะเคยแวะผ่าน
อาจจะเป็นเพราะว่า
แวะแต่นาน
ส่วนหนึ่งได้ทำงานที่โรงเรียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนานะครับซึ่งตอนนี้ก็เข้ามา
คือที่ทางหลังว่ามันสร้าง ก่อนที่จะ
สิบเจ็ด ปีแล้วครับ
ก็เลย
ก็ก็พยายามจะเอา จริงๆทั้งหมดเนี่ยก็ประมวลมาจาก
ก่อนที่สร้าง
การพูดคุยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับที่
ใช่ น่าจะนานแล้ว
แล้วก็มามาเพิ่มเติมกันในคณะทำงานนะครับ
น่าจะเคยนาน
อันแรกนะครับท่านผอ.
ก็เห็นทั่วไปตอนหลังก็คือว่าก็มี
ไพรัตน์ได้เรียนแล้วนะครับว่า
แล้วก็มีการ
เชียงใหม่เป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์นะครับมี
แล้วก็ สร้างเป็นแบรนด์สร้างเป็นแบรนด์
ยาวนาน เจ็ดร้อย
ครับ
สิบแปด ปีละ เป็นต้นน้ำปิงนะครับ
เขาสร้างเป็นแบรนด์ที่
เป็นลักษณะเทือกดอยที่
ครับ เดี๋ยวนี้วิไลที่ซื้อของเขาไม่เป็นเบรกอยู่เลย
อยู่ในปลายของเทือกดอยหิมาลัยนะครับ ลักษณะเป็นพื้นที่ต้นน้ำลำธารขนาดใหญ่
ที่วิไลทำไม่ทัน
นะครับ
วิไลทำ
มีศาสนาภาษาวัฒนธรรมความเชื่อนะครับที่มีความชัดเจนแล้วก็มีความหลากหลาย
ไม่ ผมอยู่ที่อาชีวะเพราะอาชีวะก็เป็นแบบเป็นสถาบันสถาบันการศึกษามันตั้งอยู่นั้น
ทั้งนับถือบรรพบุรุษนับถือผี นับถือพุทธพราหมณ์นะครับ แล้วก็มีวิถีภูมิปัญญานะครับที่ที่เป็น
อ๋อตรงนั้นเป็น society
มีความเข้มแข็งนะครับ
society
แต่ว่าปัญหาในปัจจุบันคือเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ
เพราะว่าในเบื้องต้นที่เขาตั้งเนี่ย
ก็ไหลตามกระแสสมัยใหม่จากภายนอกที่เข้ามา
มันยังไม่มี ไม่มี อะไรว่า
สู่เชียงใหม่อย่างรวดเร็วนะครับ
ไม่มี asset ของตัวเองไม่มีทรัพย์ทรัพย์ไม่มีบุคลากรทุกอย่างก็เลยอาศัยมหาวิทยาลัย
จนทำให้เยาวชนขาดการเรียนรู้ที่เกี่ยว กับ วิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่นหลงลืมรากเหง้าภูมิปัญญาวัฒนธรรม
ก็ไปอาศัยไม่ได้ ว่าอาศัยไม่ได้ตอนนี้
ของท้องถิ่นตัวเองนะครับ
มันตั้ง
อันนี้ก็คงเป็นประเด็นสำคัญนะครับ
อาศัยที่วิไล
ทีนี้เนี่ยพอพูดถึงเรื่องจิตสำนึกของความเป็นคนเชียงใหม่เนี่ยนะครับ
อ๋อกมลวิไล มาก
เราได้มีประเด็นหลักเนี่ยนะฮะอยู่สอง สองประเด็นใหญ่นะครับ สองสามประเด็นนะสามประเด็นใหญ่เรื่องแรกเลยคือความรู้ความเข้าใจในวิถีชีวิตประวัติศาสตร์
อะไรนะ อ่า
จารีตประเพณีท้องถิ่นเชียงใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยคือเนื้อหาสำคัญที่ทำยังไงจะให้เด็กเชียงใหม่เราได้เรียนรู้กันนะครับ
อ๋อกมลบินมาเกษียณมานาน
ในประเด็นนี้อันที่หนึ่งนะครับ
ครับ
อันที่สองเนี่ยพูดถึงเรื่องศีลธรรมคุณธรรมค่านิยมจิตสำนึกของความเป็นพลเมือง
เออเออเออเราก็บอกก็เจ็ดสิบ เราคนที่แก แข็งแรง
ที่รู้ร้อนรู้หนาวนะครับแล้วก็เข้ามาช่วยกันดูแลบ้านเมือง
วิ่งเป็นนักวิ่ง
นะดูแลเชียงใหม่นะครับและมีความภาคภูมิใจในความเป็นคนเชียงใหม่นะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่สองนะครับ แล้วก็เราอาจจะพูดโดยรวมๆว่าคือความเป็นอัตลักษณ์ของเชียงใหม่นะของล้านนานะครับซึ่งเป็นวัฒนธรรมร่วมของแปดจังหวัด ภาคเหนือตอนบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีนี้เนี่ย ผมอยากลงเพิ่มเติมเรื่องหลักคิดนิดนึงนะครับเพราะว่า ก่อนที่จะไปถึงเรื่องรายละเอียดเนี่ยนะครับหลักคิดสำคัญที่คิดว่าเราได้คุยกันมาในตั้งแต่ต้นก็คือว่าการศึกษาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ควรเป็นแบบเดียวทั้งประเทศนะครับ การศึกษาควรจะสอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่นนะฮะหมายถึงว่าตามศักยภาพตามสภาพ แวดล้อมตามเหตุปัจจัยตามภูมิสังคมนะครับของแต่ละท้องถิ่น การศึกษาควรจะสอดคล้องกับเด็กและสถานศึกษานะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นหลักคิดโดยภาพรวมๆนะครับ ทีนี้เนี่ยข้อเสนอสำคัญก็คือว่า ให้มีการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นเชียงใหม่นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อเสนอสำคัญในทุกระดับการศึกษาตั้งแต่ประถมวัย ประถมศึกษามัธยมอาชีวะอุดมอย่างเงี้ยนะครับเราเราจะมีหลักสูตรอันนี้อย่างไรซึ่งอันนี้เนี่ยคงเป็นความร่วมมือที่เราจะทำร่วมกันนะครับ คือหลักสูตรเรื่องประเพณีวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ วิถีชีวิตความเป็นพลเมืองเชียงใหม่นะครับอันนี้ละนะครับ น่าจะเป็นหัวข้อใหญ่ที่ที่คงจะต้องมาร่วมกันทำ หลักสูตรอีกเรื่องนึงก็คือว่ามีลักษณะที่เป็นหลักสูตรเฉพาะพื้นที่ อำเภอหรือว่าเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งอาจจะมีความแตกต่าง นะฮะจาก วัฒนธรรมหลักตรงนี้นะครับก็อาจจะมีความแตกต่างนะครับแล้วก็เป็นหลักสูตรเรื่องวิชาภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับซึ่งก็เป็นการเรียนรู้จาก ครูภูมิปัญญาพ่อครูแม่ครูทั้งหลายปราชญ์ชาวบ้านนะครับ นะอันนี้เป็นเป็นเป็นข้อที่หนึ่งที่ที่คิดว่าน่าจะได้มีการทำร่วมกันซึ่งเดี๋ยวคงได้ให้ฟังนะครับ อันที่สองก็คือว่าในในในขณะที่ทำเรื่องหลักสูตรนี้เนี่ยเราก็มีการคุยกันครับเอ๊ะแล้วครูล่ะใครที่จะสอนเรื่องนี้จะทำยังไงอะไรเนี่ยนะครับก็เลยมาเชื่อมโยงกับเรื่องว่า ต้องมาใช้ในการเรียนการสอนในหลักสูตรการผลิตครู ทำยังไงในเรื่องการผลิตครูหรือว่าหน่วยงานที่ผลิตผลิตครูในเชียงใหม่เนี่ยก็คงจะต้องมีหลักสูตรอันนี้ด้วย ครูที่จะสอนเรื่องประวัติศาสตร์วิถีชีวิตวัฒนธรรมรากเหง้าอัตลักษณ์หรือความเป็นคนเชียงใหม่เนี่ยก็ต้องมีด้วยนะฮะก็ต้องมีเป็นครูที่มีความรู้ทางด้านนี้มีความลึกซึ้งทางด้านนี้หรือเห็นคุณค่าทางเรื่องนี้ชัดเจนที่จะมาช่วยกันนะครับ อีกอันหนึ่งได้มีการข้อเสนอที่สำคัญนะผมคิดว่าสำคัญก็คือว่า ใช้ในการอบรมครูหรือบุคลากรทางการศึกษาของเชียงใหม่ทุกคนเลยก็คือว่า อันนี้เนี่ยมาจากว่า คนที่เข้า มาบุคลากรทางการศึกษาหรือครูที่มาอยู่เชียงใหม่เนี่ยไม่ใช่คนเชียงใหม่ทั้งหมด แต่ว่าพอเข้ามาในเชียงใหม่แล้วเนี่ยควรจะผ่านกระบวนการปฐมนิเทศ
เพราะว่า
ผ่านกระบวนการอบรมหรือสัมมนาเพื่อความเข้าใจเรื่องนี้
ตอนนี้ตำรวจชาการโรงแรม นะครับ การโรงแรม
อย่างน้อยก็จะเป็นพื้นฐานเพื่อเข้าใจบริบท
อะไรนะฮะ
ทางประวัติศาสตร์ศาสนาวัฒนธรรมพื้นที่นะครับ
ใช่ก็มี มี นะครับ
อัตลักษณ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับเพื่อจะได้เป็นเป็นพื้นฐานนะครับ
ใช่เป็น มี
อันนี้ก็จะต่อเนื่องกันมาพอมีหลักสูตรก็จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องครูด้วยนะครับ
ที่ฝึก
ซึ่งอันนี้คงต้องช่วยกันดูว่าจะทำยังไงนะครับ
นะ นะ
มีข้อเสนอเรื่องการจัดกิจกรรมในการเรียนรู้ของสถานศึกษาเนี่ยนะครับ
สมัยผมจำเนียร ผมจำเนียร
ก็นอกจากในสถานศึกษาแล้วเนี่ย
เรียน แต่ว่า
ก็น่าจะมีการเรียนรู้นอกสถานที่
หมอกำพล
ไปเชื่อมโยงกับแหล่งเรียนรู้หรือศูนย์การเรียนรู้ต่างๆนะครับ
สมัยก่อนจำเนียร น่าจะเป็นผู้ช่วย
ในท้องถิ่น นะฮะ ในเชียงใหม่นะครับ เพื่อที่จะได้เรียนรู้จากหลักสำคัญคือเรียนรู้จากของจริง เรียนรู้จากพื้นที่จริง เรียนจากผู้รู้จริงๆอะไรเงี้ยนะครับ หรือเรียนรู้จากครูภูมิปัญญาท้องถิ่นในพื้นที่เชื่อมโยงความความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นพลเมืองของเชียงใหม่นะครับก็ เข้ามา อันนี้เป็น รูปแบบการเรียนรู้นะครับ แล้วก็มีข้อเสนอที่สำคัญอันหนึ่งนะครับ จากการประชุมในครั้งก่อนก็คือว่าเรื่องการฟื้นฟูการเรียนเรื่อง โตเมืองนะครับ ตัวเมืองเนี่ยนะครับ หรือว่าคำเมืองเราเนี่ยนะครับ ในการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะต้องมาเชื่อมโยงกับครูอีกนะครับเนี่ยนะครับ ครูที่จะสอนเรื่องตัวเมือง นะฮะ จะเราจะดูแลยังไง เราจะ นำครูผู้รู้ พ่อครูแม่ครูจากที่ไหนมาร่วมกัน หรือหรือแม้กระทั่งจากคณะสงฆ์จากวัดต่างๆนะครับ ที่อาจจะต้องเข้ามาช่วยกันนะครับ การฟื้นฟูเรื่องตัวเมืองนะครับ ทีนี้เนี่ยนอกจาก ตัวเนื้อหาตัวรูปแบบนะครับ เรื่องครูเรื่องบุคลากรต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีเรื่องอื่นๆด้วย เป็นเรื่องที่แวดล้อมคงไม่ใช่ทำคือการศึกษาคงไม่ใช่อยู่เฉพาะในแค่ ในสถานศึกษาอย่างเดียวนะครับ ก็คือมีการพูดถึงเรื่องคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมตำบลอำเภอ สภาเด็กและเยาวชนตำบลอำเภอ สถาบันทางศาสนา ทำอย่างไรจะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนของเรา นะครับ ซึ่งหมายถึงการจัดกิจกรรมนะฮะ ซึ่งอาจจะไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในเฉพาะห้องเรียนเท่านั้นนะครับ อันที่สองก็คือการปลุกกระแสสร้างความภาคภูมิใจในความเป็นคนเชียงใหม่ ตัวตนของ ชาติพันธุ์นะครับต่างๆนะฮะ ที่ได้เรียนแล้วว่าเรามีกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลายนะครับในเชียงใหม่ จะมีความภาคภูมิใจกันอย่างไร และจะอยู่ร่วมกันยังไงนะครับ ก็เรื่องความภาคภูมิใจก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับ อีกอันอีกประเด็นหนึ่งคือการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ทางด้านวัฒนธรรม ประเพณีโบราณสถานโบราณวัตถุพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเชื่อมโยงกันหมดเลยทั้งในระบบนอกระบบตามอัธยาศัย ทั้งระบบเนี่ยก็จะเชื่อมโยงกันนะครับ แล้วก็นอกจาก การสนับสนุนตรงนั้นแล้วก็จะมีการส่งเสริมนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆก็มีการทำอยู่บ้างแล้วนะครับ ในเชียงใหม่เองเนี่ยได้ทำอยู่บ้าง ที่เราจะส่งเสริมตรงนี้ให้มีความชัดเจนขึ้น เพราะว่าเวลาทำเรื่องนี้เนี่ย คงไม่ใช่ทำเฉพาะเด็กหรือในสถานศึกษาอย่างเดียว แต่ว่าสิ่งแวดล้อมคนเชียงใหม่ เด็กเชียงใหม่ทั้งหมดเนี่ยฮะเราจะมาร่วมกันอย่างไร เรื่องการแต่งกายพื้นเมือง ซึ่งซึ่งตอนนี้มีวันศุกร์ใช่ไหมครับ อู้กำเมืองนะครับ ร่วมกิจกรรมประเพณีในวันสำคัญทางศาสนา ซึ่งหลายครั้งเนี่ยบางทีวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยเด็กก็หยุด เด็กไม่ได้หยุดนะครับ เด็กยังเรียนหนังสืออยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะทำยังไงให้ให้ได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็เรื่องที่ได้ได้มีการคุยกันเยอะเหมือนกันนะครับ คือการเรื่องการกำหนดอัตลักษณ์ของเด็กนักเรียนเชียงใหม่ร่วมกัน ซึ่งอันนี้ก็คงเป็นภาพรวมๆนะครับ คราวที่แล้วก็ได้มีการพูดคุยกันอยู่บ้างนะครับ ว่าเรื่องการได้เรียนรู้รากเหง้าของตัวเอง ได้เท่าทันอาเซียนนะครับ มีการพูดคุยกันอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าปีปีหน้าก็จะเปิดแล้วนะครับ เรื่องทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการสื่อสารนะครับ เรื่องจิตอาสา เรื่องความเป็นพลเมือง เหล่านี้น่าจะเป็น คุณลักษณะหรืออัตลักษณ์ที่ที่จะเกิดขึ้นสำหรับเด็กเชียงใหม่นะครับ ของผมก็สิบนาทีได้เวลาไหมครับอาจารย์ครับ ครับสิบนาทีครับในหัวข้อแรกครับ ขอบพระคุณมากครับ